สำหรับใครสนใจเติมเกม
FC Mobile
ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatbaนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับฝากกด subscribe หน่อยนะครับ มาวันนี้จะลองมาเปิดแพ็คต่อเนื่องฉลองครบรอบนะฮะก็คือแพ็คสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดกัน สี่ ไอ ดี นะครับวันนี้มาลุยกันว่าจะเป็นยังไงฮะขายไม่ได้นะ นักเตะเน้นทำทีมใช้งานล้วนๆเลยนะครับ มาครับกดไปเลยครับ เดี๋ยวเราซื้อก่อนนะ มาครับท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าจะมาร้อยหนึ่งถึงร้อยสามหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้ครับ ขอสักแสงหนึ่งแล้วกัน ไปครับผม หวานเจี๊ยบหรือเปล่า จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วสโมสรแบบนี้เรียบร้อย ประมาณนี้ท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวไป ไอ ดี ต่อไปเลยครับ มาอยู่กับ ไอ ดี ที่สองนะฮะท่านผู้ชมว่าสิบห้าบาทจัดมา เดี๋ยวซื้อแป๊บหนึ่ง เอาละฮะเรียบร้อยครับ มาลุ้นกันฮะใน สี่ ไอ ดี นี้จะออกหนึ่งร้อยบ้างหรือเปล่าครับแสงหนึ่งครับ จบไปครับ มาจังหวะนี้ครับผม ยังไงโครเอเชียครับ ซี เอ เอ็ม ฮะเฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เก้าสิบหก <laughs> โอ้โห ไม่น่าเกินนี้ละมั้ง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ ลุยกันต่อครับท่านผู้ชม สิบห้า บาทครับ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสาม จัดมาซื้อแป๊บ มา จัดมาเรียบร้อยครับ แพ็คลูกสู้ครับผม ฉลองครบรอบนะฮะ ไปครับ แตะเพื่อเปิดครับ ของดีแน่นอนครับจังหวะนี้ ยังไงครับ ประเทศมาก็หมดลุ้นเลย สโมสรก็ไม่ต้องหวัง เก้าสิบห้า เป๊ะๆครับ ไม่มีเกินครับผมนะ เดี๋ยวไปดู ไอ ดี สุดท้ายเลย เอาละฮะ เรามาอยู่กับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วครับ ไม่มีแล้วนะ หมดแล้ว สิบห้า บาทครับ ชุดนี้ มาซื้อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูกัน ส่งท้ายสวยๆหน่อยนะพี่ เอาแล้วแพ็คนี้แหละ คือตำนานจังหวะนี้ กดไปเลยครับ ไม่ต้องรอเยอะ ปึ๊บ เข้าให้ เบลเยียมครับ ซี เอ็ม สวย มาแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ เอาเรื่องนะ โอ้โห เควินเดอะบอยจะมาหรือเปล่า ประเด็นไม่มีด้วยนะ ประเด็นนะโอเคครับ ก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย